ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับอ่ะนะครับนี่นะครับมีกล่องใหญ่กล่องหนึ่งมานะครับผมเออสั่งของมาเนาะนะครับก็มาเบิ่งนะครับว่ามันคืออีหยังเนาะนะครับก็มาเบิ่งนะครับว่ามันคืออีหยังนะครับ เปิดทางไหนล่ะอ่าเปิดทางนี้นะครับเออนะครับผมตัดกล้องไปตัดกล้องไปนี่นะครับผมนี่นะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับผมเออเมโครนะครับผมไปนะครับโอ้ถามว่าคันใหญ่ว่าคันใหญ่เลยดินะครับนะครับคันบักใหญ่เลยนะครับเออเนาะผมก็ซื้อคือกันเด้เห็นเนาะนะครับเออบ่แม่นว่ามีแต่ขายเด้นะครับซื้อผมก็ซื้อเด้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาแกะเบิ่งข้างในกันเนาะครับเดี๋ยวเอาตัวรถออกมาก่อนนะครับมามันจะเป็นแบบใดเนาะเปิดกล้องออกมานะครับนี่นะครับเปิดกล้องออกมานะครับผมได้แบบนี้เนาะอู้ตัวใหญ่นะครับนี่นี่นะครับตัวใหญ่เลยปึ๊บนะครับอ่าลักษณะมันก็จะเป็นแบบกึกกึกกักกักเนี่ยเนาะนะครับของของใหม่ของใหม่อยู่เนาะนะครับอ่ะแท็กกระแลนได้อยู่นะครับนี่นะครับอ่ะแท็กกระแลนได้อยู่เนาะนะครับอ่ะนะครับอันนี้คือแต่งแล้วบัดนี้เนาะนะครับแต่ประมาณนี้ละนะครับแต่งอย่างเนี้ยเนาะนะครับกะที่เห็นเห็นเลยนะครับนี่ใส่เป็นตู้แอร์นะครับเพราะว่าเขาบ่มีตัวการ์ตูนข้างในเด้เขาเลยต้องใส่เป็นตู้แอร์ปิดทึบไปเลยนะครับนี่คอนโซลข้างในก็เหมือนเดิมนั่นละนะครับนี่เนาะนะครับแล้วก็มีหยังนะครับกระจกนี่นะครับอ่ะนะครับนี่มีกระจกนะครับมีไฟนะครับมีไฟแล้วก็มีเสาธงนะครับผมแล้วก็มีท่อนะครับเออนี่มีท่อนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็นอ่าแบบสีเงินนะครับปกติจะเป็นสีเทาๆเนาะอ่ะนี่ตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีเงินนะครับประมาณนี้นะครับแต่งแล้วก็ประมาณนี้ละเนาะนะครับนี่สวยๆนะครับสวยอยู่เด้นะครับ <laughs> สวยๆนะครับอ่ะแล้วมีผมเห็นไอ้ผู้อื่นเขาเฮ็ดแบบยู่เรียนแล้วตีตะขามันสิเรียนได้เนาะนะครับผมบ่รู้ว่าเขาเฮ็ดจังไดนะครับหรือไผรู้นะครับบอกได้นะครับอ่ะเมนบอกได้เนาะว่าเขาเฮ็ดจังไดค่อยให้มันแบบเวเวลาเขาอยู่จังซี่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเวลาเขาอยู่จังซี่มันสิแล่นนี่มันบ่ค่อยแล่นปานใดนะครับเออผมเห็นมันของเขาแล่นดีนะนะครับเขาเฮ็ดจังไดก็ผมก็บ่รู้เด้หรือไผรู้ก็เมนมาบอกได้นะครับผม อ่ะกับประมาณนี้นะครับ แต่งแล้วเนาะนี่นะครับ แต่งแล้วก็ประมาณนี้นะครับใครมีอยู่ก็เอาไปแต่งได้ได้คือกันเนาะนะครับผมอ่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ